สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟ ที ครับเวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะแนะนำวิธีการจัดลำดับสติกเกอร์ Line ง่ายๆด้วยตัวเองครับต้องบอกว่า Line นะครับเสน่ห์ของเขาคือสติกเกอร์ของ Line น่ารักน่ารักใช่ไหมครับหลายคนก็คงโหลดมาเก็บไว้เยอะๆนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเวลาใช้งานเนี่ยบางทีการค้นหามันยุ่งยากนะครับเรามีสติกเกอร์ Line ที่เราใช้งานประจำประจำเนี่ยเราอยากจะจัดลำดับเป็นระดับต้นๆเวลาเราใช้งานใช่ไหมครับทำได้ไหมทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าขั้นตอนในการจัดลำดับสติกเกอร์ Line นั้นทำยังไงไปดูกันเลยครับครับขั้นตอนในการจัดลำดับสติกเกอร์ Line นั้นง่ายมากครับก็ก่อนอื่นเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Line ครับแล้วก็กดมาที่หน้าหลักนะครับกดมาที่การตั้งค่ารูปฟันเฟืองข้างบนนะครับ จากนั้นนะครับเข้ามาที่หัวข้อสติกเกอร์ครับ แล้วก็จะมีคำว่าลำดับการแสดงสติกเกอร์ครับนี่เลยครับกดเข้าไปครับตรงนี้แหละครับจะมีสติกเกอร์ที่เราใช้งานประจำประจำอยู่อย่างของผมนี่ก็ใช้ชื่อก๊อฟเห็นไหมก็ต้องการให้มันอยู่เป็นระดับต้นๆนะครับเราสามารถเลือกได้อ่ะอย่างสมมติว่าผมต้องการเลื่อนให้มูแอนเจมนะครับก็กดค้างไว้ครับแล้วจากนั้นก็ลากขึ้นข้างบนเห็นไหมฮะ แค่แตะค้างไว้แล้วก็เลือกได้ครับเห็นไหมนี่ครับง่ายๆเองครับจากนั้นเวลาเราจะพิมพ์สติกเกอร์นะครับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับอ่าครับพอเรากดมาที่สติกเกอร์นะครับกดไปดูครับก็จะเห็นว่าลำดับสติกเกอร์ก็จะเป็นตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับถ้าเราเลื่อนมาจากด้านซ้ายสุดนะครับก็เป็นลำดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยฮะเราสามารถเลือกได้นะครับว่าสติกเกอร์ที่เราต้องการเนี่ยนะครับอันดับแรกต้นๆเนี่ยเป็นของอะไรนะครับก็เป็นข้อดีตรงนี้เลยครับทำให้เราสามารถส่งสติกเกอร์ได้สะดวกมากขึ้นนะครับคนที่ยิ่งมีสติกเกอร์เยอะๆนะครับก็จะช่วยการแก้ปัญหาตรงนี้ได้เลยครับครับและนั่นก็คือขั้นตอนในการจัดลำดับสติกเกอร์ Line ง่ายด้วยตัวเองครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งาน Line อยู่นะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตาม Subscribe เรานะครับอยากเพิ่มกำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟ ไอ ที ครับ